สวัสดีครับ พบกับบันทึกการผจญภัยในโลกใต้น้ำกับผมอีกครั้ง ในหลักสูตร Advanced Scuba Diver ที่จะทำให้คุณ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ ที่จะทำให้เรามีทักษะในการดำน้ำที่สูงขึ้นไปอีกระดับ เพื่อเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ทุกสถานการณ์ และคอนเซปต์ของการสั่งสมประสบการณ์ก็คือ ยิ่งเราเรียนรู้กับปัญหามากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เราเป็นนักดำน้ำที่เก่งขึ้นเท่านั้น เอาล่ะ ไปกันเลย สำหรับหลักสูตร Advanced Scuba Diver ลักษณะการเรียนเราจะเรียนที่ทะเลเท่านั้น ก็คือไม่ต้องไปนั่งเรียนทฤษฎีในห้องกันอีกต่อไป มา brief กันกลางทะเลกันสดๆ และปฏิบัติกันจริงๆกันเลย เราจะใช้เวลาเรียนทั้งหมด 2 วัน รวมทั้งหมด 5 Dive ซึ่งประกอบด้วยทักษะทั้งหมด 5 ทักษะสำคัญ แบ่งออกเป็นทักษะภาคบังคับ 3 ทักษะ และทักษะทางเลือก 2 ทักษะ ทักษะภาคบังคับได้แก่ 1. Peak Performance Buoyancy หรือการลอยตัวเป็นกลางขั้นสูง 2. Fish Identification หรือการจำแนกชนิดปลา 3. Underwater Navigation หรือการใช้เข็มทิศใต้น้ำ ส่วนทักษะทางเลือกอีก 2 ทักษะ แล้วแต่สถาบันจะจัดให้ เช่น Wreck Dive หรือการดำน้ำดูเรือจม Night Dive หรือการดำน้ำกลางคืน Drift Dive หรือการดำน้ำตามกระแสน้ำแรง Deep Dive หรือการดำน้ำในที่ลึก และมี skill อื่นๆ อีกมากมายที่น่าสนใจ แต่สำหรับผม ผมได้เรียน Deep Dive และ Wreck Dive ซึ่งเป็นไฮไลท์ของการดำน้ำที่แสมสาร และเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมอยากเรียนต่อ Advanced Scuba ในครั้งนี้ เอาล่ะ เราไปเริ่มที่ Dive ที่ 1 กันเลย นี่คือครูมานิตที่กำลังแสดงทักษะ Peak Performance Buoyancy ให้เราดูอยู่ ซึ่งมันจะแตกต่างจากสิ่งที่เราเรียนมาจาก Open Water อยู่พอสมควร คือเราจะไม่ปล่อยให้ตัวเองจมไปจนจรดพื้นทราย เราจะต้องลอยตัวให้เป็นกลางให้ได้ในจุดที่เราต้องการทันที เมื่อลงถึงความลึกนั้นแล้ว และการที่เราเคลื่อนที่ เราก็จะเปลี่ยนจาก Flutter Kick มาเป็น Frog Kick หรือท่าเตะกบที่ใช้แรงน้อยกว่า แต่ได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่าสำหรับการดำน้ำแบบ Scuba ซึ่งการประหยัดแรงนั้นสำคัญมาก เพราะความเหนื่อยล้าจะเป็นจุดเริ่มต้นของอาการ panic ที่เป็นอันตรายต่อนักดำน้ำ การจะได้มาซึ่ง Peak Performance Buoyancy เราจะต้องตรวจสอบการถ่วงน้ำหนักด้วยตะกั่วของเราด้วยว่าสมดุลไหม การหายใจของเราจะต้องปรับใหม่ จากแต่ก่อนเราหายใจเข้าตัวต้องลอย แต่ปัจจุบันเราหายใจเข้าตัวจะต้องหยุดจม วิธีนี้จะทำให้เราอยู่นิ่งในจุดเดิมได้นาน ซึ่งครั้งแรกๆ ผมก็ทำไม่ได้หรอกครับ ต้องฝึกอยู่นานพอสมควรเลย การถ่วงน้ำหนักมีส่วนอย่างมากในการใช้อากาศในถัง ถ้าหากเราไม่ถ่วงให้สมดุล แต่ถ่วงหนักไป เมื่อลงถึงที่ลึกเราจะต้องปั๊มอากาศเข้า BCD มากกว่าปกติ เพื่อให้คงตัวไว้ได้ และตัวก็จะพลอยจมอยู่ตลอดเวลา เราจะต้องออกแรงตีฟินอยู่เรื่อยๆ ทำให้เราต้องใช้อากาศในการหายใจถี่ แต่ถ้าหากเราถ่วงเบาไป แม้เราจะพยายามเอาลมออกจาก BCD จนหมดตัวแล้ว ตัวเราก็จะลอยตลอดเวลา เราก็ต้องออกแรงตีฟินลงมาที่ลึกตลอดเวลา หรือที่แย่กว่านั้นคือ ตอนทำ safety stop ที่ 5 เมตร 3 นาทีเราก็จะลอยขึ้นไม่หยุดจนถึงผิวน้ำ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องโฟกัสใน dive แรกก็คือ 1. การถ่วงน้ำหนักของเราให้สมดุลที่สุด หากไม่สมดุลให้รีบแก้ใน dive ต่อไป 2. การลอยตัวเป็นกลางและการหายใจของเรา 3. การตีขาด้วยวิธีการเตะกบหรือ frog kick ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าครูพามาฝึก frog kick เห็นว่ายไปไกลมากแต่ไม่มีอะไรให้ดูเลย 10 นาทีผ่านไป พอนึกได้ว่าครูบีฟอะไรเท่านั้นแหละ ถึงได้ฝึกหลังจากตอนนั้น Dive ที่ 2 Fish Identification จะเป็นเหมือนการทัศนศึกษาซะมากกว่า เราลงไปหาปลาหรือปะการัง หรืออะไรก็แล้วแต่ที่น่าสนใจใต้ทะเล และจำไว้มาคุยกันบนเรือว่าเราไปเจออะไรมาบ้าง ซึ่งผมคิดว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่สนุกที่สุดในการดำน้ำแล้ว แต่กว่าจะถ่ายอะไรให้ได้ภาพสวยๆ ลองดูว่าผมพยายามที่จะเลี้ยง buoyancy ของตัวเองมากแค่ไหน หลังจากนั้นเราก็ได้เจอทั้งปะการังอ่อนเรืองแสง ซีแฟนสวยๆ น้องปลาปักกระเป้า ปลาที่มีหางสีเหลืองสวยๆตัวใหญ่ๆ และอะไรที่น่าสนใจอีกมากมาย ซึ่งผมจะเก็บเอาไว้เล่าให้ฟังหลังสุดกันแล้วกัน Dive ที่ 3 จะเป็นการใช้เข็มทิศใต้น้ำ ครูจะลากเส้นด้วยเทปสีขาวไป 30 เมตร แล้วให้เราว่ายไปกลับ แล้วนับว่าเราตีฟิน flutter kick ไปทั้งหมดกี่รอบ โดยตีฟินซ้ายขวานับ 1 แล้วมาบอกครูว่าไปเท่าไหร่กลับเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราจะไปที่จุด 15 เมตร เพื่อทำการทดสอบการใช้เข็มทิศแบบเคลื่อนที่แบบรูปสามเหลี่ยม และการเคลื่อนที่แบบรูปสี่เหลี่ยมจากจุดเริ่มต้น ให้สังเกตสัญญาณมือของครูให้ดีว่า ไปทางไหน ไปแบบไหน ไปกี่ fin kick หลังจากนั้นปรับฟันหนูให้เข้าไปที่ทิศเหนือ แล้วเริ่มทำการทดสอบตามที่ฝึกมาเลย ถ้าหากว่ากลับมาที่เทปสีขาวได้ หรือกลับมาหาครูได้ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ สำหรับใครที่สงสัยว่า นอกจากหายใจแล้ว เราสามารถไอ จาม ใต้น้ำได้ไหม ผมพิสูจน์ให้คุณดู หลังจากที่สอบเสร็จแล้วมีเวลาว่างเล็กน้อย เราก็ใช้ทักษะของเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจรอบๆสักเล็กน้อย ก่อนจะไปทำ skill ถัดไป Dive ที่ 4 และ 5 จะเป็นการดำน้ำในที่ลึกและการดำดูเรือจม จากภาพเราจะเห็นว่าต้องเกาะเชือกแล้วค่อยๆลงไป เพราะกระแสน้ำจะพัดมาผ่านช่วงบนของเรือแรงมาก และหากไม่จับเชือกเราอาจปลิวไปไกลและพลัดหลงกับกลุ่มได้ เมื่อเราลงถึงพื้นแล้ว ผมพยายามจะปั๊มอากาศเข้า BCD เพื่อทำให้ตัวเองเป็นกลาง แต่ยิ่งเราลงลึกเท่าไหร่ อากาศยิ่งถูกแรงดันน้ำทำให้หดตัวมากขึ้น การใช้อากาศก็จะมากขึ้นตามความลึก ทำให้ไม่ว่าผมจะปั๊มอากาศเท่าไหร่ มันก็ไม่ลอยสักที ผมก็เลยปล่อยมันไว้อย่างนั้นแหละ กลัวอากาศหมด เมื่อถึงจุดที่ความลึก 30 เมตรขึ้นไป ผมรู้สึกว่าผมตัวหนืดมาก ตีฟินก็ไม่ค่อยจะไป ลอยตัวก็ลำบาก ทัศนวิสัยก็เริ่มแคบ Dive Com ก็ร้องเตือนรัวๆ ที่เรามาถึงจุดความลึก 30 เมตรที่แสมสาร ก็เพื่อมาดูไฮไลท์ของที่นี่อย่างการสำรวจเรือจม และการมาหาน้องฉลาม ซึ่งถ้าผมมีโอกาสได้เห็น ผมก็คงไม่เรียกน้องแหละ เพราะว่าคนที่เห็นบอกว่าตัวมันใหญ่มาก ใหญ่ราวๆ 2 เมตรเห็นจะได้ แม้ว่าผมจะมีโอกาสลงไปถึงจุดนี้ถึง 2 ครั้ง ก็ไม่เคยเห็นน้องฉลามเลยแม้แต่ครั้งเดียว หลังจากนั้นเราตัดสินใจออกตัวเพื่อค้นหาสักเล็กน้อย ก่อนพบปลาตัวใหญ่ๆ 1 ตัวให้ชื่นใจ และเตรียมตัวกลับขึ้นสู่ผิวน้ำ ถึงตอนนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วว่า อ้าวไหนล่ะเรือจม ผมอยากจะสารภาพว่า ตอนที่ผมกำลังไปถ่ายภาพเรือจมให้สมใจ เจ้าแบต GoPro ของผมเนี่ย มันก็เสียซะงั้น ผมไม่ได้เช็คก่อนกระโดดลงน้ำ ผมพยายามเปิดเครื่องหลายครั้ง แต่มันก็ไม่เป็นผลเลย ก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพเรือจมสวยๆให้ทุกคนดู บทเรียนครั้งนี้ทำให้ผมจำไปอีกนานแสนนานว่า ทุกครั้งก่อนกระโดดลงน้ำให้เช็คว่า GoPro สามารถเปิดติดได้แน่นอน เอาล่ะ เรากลับมาที่การขึ้นสู่ผิวน้ำจากความลึกกันดีกว่า เพื่อเป็นการขับไนโตรเจนออกจากร่างกายให้ดีขึ้น เราจะทำสิ่งที่เรียกว่า Deep Stop จริงๆ ก็เหมือน Safety Stop แหละ แต่ต่างกันตรงที่ว่าเราไปทำที่ความลึกมากกว่า 5 เมตร โดยทฤษฎีเราจะหยุด Deep Stop ที่ความลึก Maximum Depth บวก5หาร2เป็นครั้งที่ 1 และเอาความลึกที่หยุดบวก5หาร2อีกครั้ง เป็นจุด Deep Stop ที่ 2 ทำแบบนี้จนถึง 5 เมตร และทำ Safety Stop โชคดี สมัยนี้เรามี Dive Computer ซึ่งถ้าเราเปิดโหมด Deep Stop ไว้ มันจะบอกเราเองเลยว่าต้องไปหยุด Deep Stop ที่กี่เมตร กี่นาที แล้วครั้งต่อไปจะต้องไป Deep Stop ที่กี่เมตร กี่นาที หลังจากที่เราเรียนหลักสูตร Advanced จบ เราก็คงมีทักษะในการลอยตัวที่ดีขึ้นมาก การใช้อากาศก็จะน้อยลง balance ก็จะดีขึ้น เวลาในการดำน้ำดูสิ่งสวยงามใต้ทะเลของเราก็จะมากขึ้น หากไม่มีใครในกลุ่มอากาศเหลือน้อยกว่า 50 บาร์หรือหมดเวลาซะก่อน เราก็คงได้เพลิดเพลินได้นานขึ้นไปอีกนาน สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
โอ้เป็นไงเจอฉลามไหมพี่
ไม่เจอ
<laughs> เจอฉลามไหม
แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
นั่นไงฉลาม The Shark
ถ้าขืนจบแบบนี้ เจ้าฉลามนี่กินหัวผมแน่นอน เพราะดันขาดช่วงที่สำคัญที่สุดอย่าง Fish Identification ไปนะสิ ดังนั้นก่อนจะไปเข้าเรื่องสำคัญ ผมขอแชร์วิธีการใช้อากาศของผมสักหน่อย เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้กันได้บ้าง ในขณะที่กำลัง descend หรือกำลังลงจากผิวน้ำ ผมจะหายใจออกจนหมดปอด แล้วกลั้นหายใจไว้ แล้วค่อยปล่อยอากาศจาก BCD ไปเรื่อยๆ จนกว่าตัวเราจะเริ่มจม ถ้าเริ่มรู้สึกว่าตัวจมแล้ว ผมจะเลิกปล่อยลมทันที แล้วหายใจเข้า เคลียร์หู หายใจออกให้ตัวจมอีกครั้ง ทำแบบนี้วนไปจนกว่าจะถึงความลึกที่ต้องการ ถ้าเราต้องการลงลึกที่ 30 เมตร ผมจะปั๊มอากาศเข้า BCD ทั้งหมด 2 ช่วง คือ 10 เมตร พยายามปรับ balance buoyancy แล้วหายใจออกให้ตัวจมลงไปที่ 20 เมตร แล้วทำแบบเดิม เมื่อถึงที่ 30 เมตร ผมจะไม่ปั๊มอากาศเข้า BCD แล้ว พยายามใช้การหายใจในการควบคุม buoyancy ให้ได้มากที่สุด เพราะยิ่งลึกแล้วยิ่งใช้อากาศในแท้งมากในการเติมเข้า BCD ถ้าหากผมต้องการให้ตัวลอย ผมจะหายใจเข้าให้เต็มปอดแล้วกลั้นไว้ ตัวจะค่อยๆลอยขึ้นช้าๆ ถ้าหากผมต้องการให้ตัวจม ผมจะหายใจออกจนหมดปอดแล้วกลั้นไว้ ตัวจะค่อยๆจมลง และถ้าผมต้องการให้หยุดการขึ้นหรือลง ผมก็แค่หายใจเข้าออกพอสบายๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมว่าเราต้องถ่วงน้ำหนักมาอย่างพอดีนะครับ เราจะดำน้ำสนุกขึ้น ถ้าหากเรารู้ว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นคืออะไร ไม่มีใครกล่าว ผมกล่าวเอง ไปสมองบวมไป2เท่าของเมื่อกี้กันดีกว่า เริ่มกันเลย ก่อนอื่นเรามาปรับพื้นฐานความรู้เดิมกันก่อนนะครับ สิ่งมีชีวิตที่ประกอบไปด้วยโพลิปขนาดเล็กประกอบกัน เราเรียกว่าปะการังแข็ง ปะการังอ่อน กัลปังหา และมีสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่าดอกไม้ทะเล ปะการังแข็งประกอบด้วยโครงสร้างหินปูน แคลเซียมคาร์บอเนต ทำให้มีโครงร่างที่แข็ง ซึ่งแบ่งตามลักษณะที่เห็นได้ด้วยตาเปล่าเป็นชนิดต่างๆ เช่น ปะการังแบบโขด แบบเคลือบ กิ่งก้าน ใบ ผิว นิ้ว หรือดอกเห็ด ซึ่งแต่ละชนิดอาจมีชื่อเรียกเฉพาะของมันเองต่างหากอีกด้วย ปะการังอ่อน เป็นปะการังที่ลดรูปโครงสร้างที่ถูกสร้างขึ้นจากแคลเซียมคาร์บอเนตลง ทำให้ตัวมันอ่อนลู่ตามน้ำได้ ซึ่งเราอาจจะเห็นว่ามันมีสีสันสดใส ลู่ตามน้ำ และอาจเรืองแสงได้ โดยมากเราจะพบสีม่วง สีฟ้า และสีเขียวเรืองแสง ปะการังอ่อนชนิดนี้ที่เรามักเห็นได้เยอะมากๆ สีของมันจะแตกต่างกันเล็กน้อย มีทั้งสีเหลืองสดใส สีเหลืองปนส้ม สีส้มออกแดง หรือสีเขียว ชื่อเฉพาะของเจ้านี่ก็คือ Toadstool Mushroom Leather Coral หรือปะการังขาหมูนั่นเอง จัดอยู่ในวงปะการังหนัง มีส่วนของลำตัวเป็นแผ่นที่บิดดัดไปดักทางน้ำได้ ส่วนที่ยื่นออกมาคือหนวดมีเข็มพิษ ซึ่งปะการังที่เราเห็นมีรูปร่างเหมือน ER ก็คือ หนวดมันไม่ขึ้นนั่นเอง โดยสีของมันก็ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของแสงที่ได้รับ หากน้ำตื้นและใส ได้รับแสงรังสีมาก มันก็จะเป็นสีเขียว ถ้ายิ่งได้รับแสงน้อยก็จะออกสีเหลืองหรือสีน้ำตาลเข้ม เจ้าตัวนี้ชอบกระแสน้ำกลางๆค่อนไปทางแรง เพราะมันต้องการกรองสารอาหารผ่านกระแสน้ำตลอดเวลา กัลปังหาหรือซีแฟน คือสิ่งที่เรายังไม่เคยพูดถึง จากรูปเราจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะกิ่งก้านเหมือนพัด มีขนเล็กๆตรงปลาย นั่นก็คือโพลิป ซึ่งกัลปังหาก็จัดอยู่ในกลุ่มของปะการังอ่อน แต่ก็ไม่เหมือนปะการังอ่อนซะทีเดียว เพราะมีโครงสร้างที่กิ่งก้านเป็นแกนแข็ง จากการอัดแน่นของเกล็ดหินปูนตรงแกนก้าน และมีโปรตีนกอโกนินแทรกอยู่เป็นส่วนประกอบ ซึ่งเป็นส่วนที่นิ่ม และทำให้ดูเหมือนว่ามันจะสามารถลู่ตามน้ำได้บ้าง วิธีการหากินของมันก็คือ มันจะแตกกิ่งก้านขวางกระแสน้ำเพื่อจับสัตว์น้ำขนาดเล็กจิ๋วกินเป็นอาหารผ่านกระแสน้ำที่พัดผ่าน และนั่นหมายถึงเจ้าซีวิปก็ถือเป็นกัลปังหาชนิดหนึ่งเหมือนกัน ดอกไม้ทะเล เราเคยพูดถึงมันอยู่อันหนึ่งนั่นก็คืออะนิโมนหรือบ้านปลาการ์ตูนนั่นเอง จริงๆมันคือสัตว์ทะเลที่ไม่มีกระดูกสันหลังคล้ายปะการังกะละปังหา ลักษณะรูปร่างคล้ายถุง มีด้านหนึ่งเป็นเท้ายึดจับ อีกด้านหนึ่งเป็นช่องปากรูเปิด บริเวณช่องปากจะมีเส้นๆคล้ายหนวดอยู่หลายหนวด มีสีสันที่แตกต่างกันแล้วแต่ชนิด และไม่มีโครงสร้างเป็นหินปูน ทำให้มีหนวดโบกพลิ้วไปตามกระแสน้ำได้อย่างอิสระ ซึ่งหนวดจะสั้นหรือยาว ก็ขึ้นอยู่กับชนิดพันธุ์ของดอกไม้ทะเลนั้นๆถ้าพูดถึงดอกไม้ทะเลก็ต้องบ้านปลาการ์ตูนใช่ไหมครับ จากที่ผมเคยเข้าใจว่าปลาการ์ตูนอาศัยอยู่ในปะการังอ่อน แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ อะนิโมนหรือดอกไม้ทะเลไม่ใช่ปะการังอ่อน มันมีลักษณะคล้ายถุง และมีเท้าที่เหนียวคอยยึดจับกับพื้น อายุยืนยาวได้เป็นร้อยปี และมีขนาดใหญ่แผ่ขยายได้เกือบเป็นเมตร อยู่อย่างพึ่งพาอาศัยกันกับปลาการ์ตูนทุกชนิด มีทั้งแบบหนวดสั้น หนวดยาว สีสด สีเข้ม สีจาง แล้วแต่ปริมาณแสงที่ได้รับ อะนิโมนที่เรามักเห็นเป็นบ้านของปลาการ์ตูนก็คืออะนิโมนก้นม่วง ถ้าสังเกตส่วนล่างของมันจะมีสีม่วง บางทีก็เข้มมาก เข้มน้อย แล้วแต่ปรากฏการณ์ที่อาจพบได้ ถ้าหากมันได้รับแสงน้อย มันจะหุบตัวถุงของมันขึ้นมา ทำให้เหลือส่วนหนวดออกมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อพูดถึงอะนิโมน เราจะไม่พูดถึงปลาการ์ตูนก็ไม่ได้ จากที่เคยได้กล่าวมา ปลาการ์ตูนมีมากกว่า 40 สปีชีส์ที่ค้นพบแล้ว แต่ที่ไทยเราจะพบได้บ่อยก็คือ ปลาการ์ตูนอินเดียนแดง และที่รองลงมาก็คือ ปลาการ์ตูนที่มีสีส้ม ซึ่งเจ้าปลาการ์ตูนที่มีสีส้มเนี่ย ดันมี 2 สายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกันมากๆ จนแทบแยกไม่ออก คือ Ocellaris Clownfish หรือปลาการ์ตูนส้มขาว และ Percula Clownfish หรือปลาการ์ตูนส้ม ดูสิครับท่านผู้ชม ชื่อมันชวนให้สับสนจริงๆ แถมความแตกต่างก็แทบจะแยกไม่ออก ส่วนถ้าใครกำลังสงสัยเหมือนผมว่า ตัวไหนคือนีโม่ ต้องขอตอบว่าปลาการ์ตูนส้มขาว หรือ Ocellaris ครับ ถ้าดูชัดๆเนี่ยจะเห็นได้ว่าที่ปลายของครีบปลาการ์ตูนสีส้มขาว จะเห็นสีขาวอ่อนๆและเลื่อนละเลื่ออยู่ และนี่คือภาพของนีโม่ชัดๆแถมให้อีกนิดนึงนะครับ เพื่อเป็นการหาอาหารอย่างมีประสิทธิภาพ ดอกไม้ทะเลมักจะมีพิษรุนแรง และหนึ่งในดอกไม้ทะเลที่มีพิษรุนแรงขนาดสามารถทำลายปะการังรอบข้างที่โดนเข็มพิษของมันได้เลยก็คือ ดอกไม้ทะเลแก้ว หรือเอปตาเซีย ดอกไม้ทะเลชนิดนี้ดูๆแล้วอาจเป็นผลร้ายกับระบบนิเวศ แต่กลับเป็นผลดีให้กับปลาแนวปะการังอย่างปลาโนลีซะนี่ ปลาโนลีที่คราวที่แล้วออกจะขี้อายไม่ยอมออกมาให้ถ่ายสามารถแยกออกได้เป็น2ประเภทก็คือ ปลาโนรีเกล็ดและปลาโนรีหนัง ซึ่งถ้าเราเข้าไปใกล้ๆมันก็จะเห็นได้เลยว่ามันมีเกล็ดปกคลุมร่างกายไหม โดยปลาโนรีครีบยาวจัดอยู่ในปลาโนรีเกล็ด ซึ่งที่กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นปลาโนรีไหน ก็ล้วนกินโพลิปของเอปตาเซียที่เป็นพิษเป็นอาหารได้ทั้งสิ้น ต่อไปสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ ผมขอแก้ไขข้อมูลให้ท่านผู้ชมและตัวผมสักเล็กน้อยนะครับ นี่คือหนอนท่อ เจ้าตัวนี้มีโครงสร้าง2ส่วน คือส่วนท่อที่เป็นของแข็งและหนวดของมัน ซึ่งเราจะเห็นว่ามันมักจะฝังตัวอยู่ในปะการังแข็งชนิด Massive Coral หรือปะการังโขด นี่คือภาพส่วนท่อที่มันสร้างขึ้นครับ คือตัวมันไม่สามารถขยับออกจากตรงนี้ได้ เนื่องจากโครงสร้างของท่อมันเป็นแบบแข็ง สีของขนที่ปลายที่ไว้ใช้ดักจับอาหารมักจะเป็นสีน้ำตาลสลับขาว แต่พันธุ์อื่นๆก็จะมีหลากสีสวยงามเลย เราเรียกว่าหนอนผู้ฉัด หนอนท่อคริสต์มาส ไว้คราวหน้าจะเอามาให้ดูนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ไม่ใช่หนอนท่อที่ออกมาเพ่นพ่านข้างนอกนะครับ เจ้าตัวนี้ผมขอเรียกว่าหนอนทะเลก็แล้วกัน แล้วเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จัดอยู่ในกลุ่มปลิงทะเลหรือ Sea Cucumber มีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Synapta lamberti ลำตัวอ่อนนุ่ม มีหนวดขนาดสั้นๆ อยู่ที่ปลายด้านหัวไว้ใช้หากินครับ เฉพาะเจ้าตัวที่ลักษณะคล้ายแบบนี้ก็มีอยู่หลากหลายสี ที่เห็นได้บ่อยก็คือ สีขาวขุ่น สีแดงอ่อนๆ และสีดำ แล้วแต่ถิ่นที่อยู่ แต่ Sea Cucumber ไม่ได้มีแค่ลักษณะนี้ มันมีตั้งแต่ตัวเล็ก ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก ไว้คราวหน้าจะเอาตัวใหญ่มากๆมาให้ดูนะครับและนี่คือ Sea Cucumber ที่มักจะเกาะอยู่กับฟองน้ำทะเล และก่อนที่จะไปถึงสัตว์ชนิดใหม่ ผมอยากให้ทุกท่านได้รู้ถึงความลับของฟองน้ำบางอย่าง ผมเคยสงสัยว่ามันเจริญเติบโตได้ยังไงโดยการอยู่เฉยๆ มันกินอาหารยังไง จนได้คำตอบมาว่ามันดูดซับน้ำที่นำพาสารอาหารรอบๆตัวมันเข้าไป และทำการขับน้ำออกทางรูใหญ่ๆของมัน ทำอย่างนี้ตลอดเวลา ผมอยากให้คุณ search หาคำว่า Sea Sponge Feeding และดูการเดินทางของกระแสน้ำที่ฟองน้ำได้กรองอาหารผ่านแรงดันอะไรสักอย่าง ทั้งๆที่มันไม่ได้เคลื่อนไหวเลยแม้แต่นิดเดียว สิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ที่ผมอยากให้ทุกคนรู้จักก็คือ Feather Star หรือดาวขนนก มีชีวิตมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ และแทบไม่มีวิวัฒนาการใดๆเลย ตัวของมันแบ่งเป็นช่วงลำตัว ปาก แขน ขา มันสามารถเดินได้ มักแอบอยู่ในซอกหลืบในเวลากลางวัน และออกมาหากินในเวลากลางคืน โดยการมาอยู่บนยอดที่สูง แล้วยืดส่วนแขนออกดักจับอาหาร เช่น แพลงก์ตอนและสารอินทรีย์ขนาดเล็ก รักสงบ ไม่ค่อยเป็นพิษภัยกับสัตว์ทะเลอื่น มักถูกสิ่งอื่นรบกวนอยู่เสมอ เช่น ทำให้มันหักหรือขนหลุดเป็นต้น ว่าง่ายๆคือ เป็นน้องๆที่โดนรังแกอยู่เสมอนั่นเอง นี่คือดาวมงกุฎหนาม หรือดาวหนาม เป็นดาวทะเลขนาดใหญ่ มีแขนหลายเส้น ตามผิวหนังมีหนามยาวคล้ายเม่น ซึ่งมีพิษ ปากอยู่ด้านล่าง ใต้แขนมีขาปุ่มเล็กๆ คล้ายหนวดปลาหมึกใช้ยึดเกาะพื้นที่ เป็นสัตว์ที่แยกเพศ และสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ ผสมพันธุ์แบบปลา คือตัวเมียปล่อยไข่ออกมา แล้วตัวผู้ปล่อยน้ำเชื้อมาผสมกับไข่ แต่จากที่ดำน้ำมา เจอแค่2ตัวเองนะ เมื่อไหร่จะเจอกันละเนี่ย นี่คือดาวหมอนปักเข็ม คือชื่อมันได้มาเพราะลักษณะภายนอกมันเหมือนหมอนปักเข็มเลย มันเป็นปลาดาวชนิดหนึ่งที่มี5แฉก แต่แขนมันสั้นมาก ตัวมันเลยออกมากลมๆน่ารักน่ารักแบบนี้ เป็นสัตว์กินเนื้อที่กินสัตว์เล็ก หรือกินโพลิปปะการังเป็นอาหารเหมือนปลาดาวทั่วไป มักพบบนซากปะการังหรือโขดหิน นี่คือเพรียงหัวหอม เป็นสัตว์ทะเลที่มีแกนสันหลัง รูปร่างคล้ายหัวหอม เมื่อถูกสัมผัสจะปล่อยน้ำออกมาจากตัว ชอบอาศัยเกาะอยู่ตามวัสดุต่างๆใต้ทะเล เจ้านี่คือเม่นทะเลแต่งตัว สาเหตุที่ได้ชื่อนี้ก็เพราะว่ามันชอบเอาเศษหิน เปลือกหอย หรือซากปะการังมาปกคลุมร่างกายเพื่อพรางตัวจากศัตรู มักพบอยู่ตามพื้นทะเล นอกแนวปะการังที่มีเศษกรวดและซากปะการังปนอยู่ กินสาหร่ายและสัตว์ขนาดเล็กตามพื้นทะเลเป็นอาหาร ก่อนจะไปเข้าสู่หมวดปลา เรามาพูดถึงเรื่องหอยมือเสือที่เป็นสัตว์สงวนกันสักเล็กน้อยดีกว่า หอยมือเสือเป็นหอยที่หากินโดยการเปิดฝาขึ้นเพื่อรับแสง และแผ่ส่วนเนื้อเยื่อที่มีสาหร่ายที่สามารถสังเคราะห์แสงได้ติดอยู่ให้ได้มากที่สุดเพื่อรับแสงให้ได้มากๆ สาหร่ายจะสังเคราะห์แสงโดยการรับของเสียและคาร์บอนไดออกไซด์จากหอยมือเสือ และส่งสารอาหารและออกซิเจนผ่านไปยังหอยมือเสือ ทั้งสองอยู่ร่วมกันแบบพึ่งพาอาศัยกัน และสีสันของหอยมือเสือ ไม่ว่าจะเป็นสีเขียว สีน้ำเงิน สีน้ำตาล ก็เป็นผลมาจากการสังเคราะห์แสงของสาหร่ายนั้น นอกจากนี้สาหร่ายที่อยู่ในตัวหอยมือเสือก็ยังดูดซับเอาสารและของเสียต่างๆ รวมทั้งตะกอนรอบๆระบบนิเวศมาเป็นอาหารโดยการกรองอีกด้วย ดังนั้นจึงทำให้ระบบนิเวศบริเวณนั้นมีน้ำที่ใสสะอาดและสุขภาพดีไปด้วย หอยมือเสือจึงเป็นสัตว์ทะเลที่ดีต่อระบบนิเวศสุดๆนั่นเอง เอาล่ะ ต่อไปเรามาเข้าหมวดปลากันจริงๆสักที ไม่หลอกแล้วนะ เรามาเริ่มจากปลาที่เราเคยเจอกันก่อนเลยละกัน นี่คือปลาผีเสื้อปากยาว หรือมีอีกชื่อว่าปลาผีเสื้อปากนกกระจิบ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Copper Band Butterfly Fish ทั้งสองชื่อคือปลาตัวเดียวกัน ต่อไปก็เจ้าปลาทะเลนที่เราไม่รู้จักชื่อ แต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันคือปลาทรายขาวนั่นเอง เป็นกลุ่มปลาที่มีครีบคู่แผ่แบนออกด้านข้าง ลักษณะคล้ายพัด ชื่อภาษาอังกฤษคือ Scolopsis ซึ่งตระกูลนี้มีลายเยอะซะด้วย ในที่สุดก็สิ้นสงสัยสักทีว่ามันคือปลาอะไร นี่คือปลาปักกระเป้า และนี่ก็เป็นปลาปักกระเป้าอีกพันหนึ่งเหมือนกัน นี่คือปลากระลังลายเส้นฟ้า และนี่ปลากล้วยหางเหลือง และนี่คือปลากระพงข้างเหลือง Yellowtail Snapper ปลากระพงขนาดเล็ก นี่คือปลา Pastel Green Wrasse หรือที่รู้จักกันอีกชื่อว่า Black Blotch Rainbow Fish นี่คือปลาสลิดหินจุดแดง หรือปลาใบขนุนจุดเหลือง และนี่ก็คือปลากระดีทะเล มักมีนิสัยอยู่รวมตัวกันเป็นกลุ่ม คราวที่แล้วผมบอกว่านี่คือปลาข้าวเม่าน้ำลึก แต่จริงๆแล้วมันชื่อว่าปลากระรอกแดง ทั้งสองอยู่ในตระกูลปลากระรอกทั้งคู่ นี่คือปลากะลังหินที่ได้ชื่อนี้เพราะลายพรางของมันเหมือนกับหินที่ไม่โดดเด่นนั่นเอง คราวที่แล้วมานั่งซูมนูดี้ให้ตาแตกก็มองไม่เห็น แต่รอบนี้ตัวใหญ่กว่านิ้วโป้งเลยทีเดียว เมื่อร่างกายล่องลอยเหนือผิวน้ำ สายตาจรดทิวทัศน์ที่แปลกใหม่ ทั้งปะการังสัตว์เล็กและปลาใหญ่ ต่างทำให้เราหลงใหลจนลืมเวลา ความอิ่มเอมไหลแล่นสู่หัวใจไม่ขาดสาย ได้แต่บอกตัวเองว่า ขออยู่ตรงนี้นานอีกสักนาที